สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ หลังจากห่างหายกันไปนานครับ อยู่กับผมป๊อปปี้แป๊บครับผม ตบมือครับ วันนี้ผมได้กล้องใหม่ครับ กล้องไซส์ Limited Edition ครับ นี่ แล้วก็มีพระมาแบ่งปันครับ สององค์เป็นสมเด็จ ของหลวงพ่อพัฒน์ครับ สมเด็จเนื้อผงกระเบื้องหลวงพ่อเดิมครับ กระเบื้องศาลาหลวงพ่อเดิมเก่าครับ งาน พี เอส จี เอ ป๋องสุพรรณครับ เป็นคนจัดสร้างครับผม นี่ครับ รับชมครับ ผมมีมาแบ่งปันครับ ตกอยู่องค์ละ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ รวมส่งแล้วนะครับผม พี่น้องๆท่านใดสนใจก็ทักผมเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก แปด สี่ ครับผม นี่ครับ มาดูครับ สอบกล้องครับ นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับ เป็นไงครับ โฟกัสเร็ว ดูด้านหลังครับผม ผมให้ดูด้านหลังของพระครับ นี่ครับผม ตัวยันอักขระบุญญากาโมหลวงพ่อพัดครับ อักขระ นี่ครับ เลขชัดเจนครับ งาน พี เอส จี เอ แค่กระเบื้องคาบวชหลวงพ่อเดิมนี่ก็ขลังแล้วนะครับผม จัดสร้างจำนวนไม่มากครับ นี่มาดูอีกองค์หนึ่งครับ นี่ครับ ครับ หนึ่งองค์ครับ ขออภัยในโทรศัพท์ด้วยนะครับ โทรศัพท์อาจจะไม่ชัดไม่สวยครับ ไม่มีตังค์ซื้อรีวิวแบบบ้านๆนี่ครับ นี่รับประกันแท้ให้ครับ ตลอดยังลูกหลานเหลนบวชครับผม ครับ ใส่กล่องไป ครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจสักผมสอบถามได้หรือจะเป็นนี่ครับ โอ้ยขาตั้ง เบี้ยแก้ครับ เบี้ยแก้เสาห้าหลวงพ่อพัด ปีห้าเก้าครับ ออกปีห้าเก้าตัวนี้ เสาห้าครับ วาระดีครับ เสาห้า นี่ครับ ส่องให้ครับผม นี่ครับ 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 จะมีตัวหนังสือเขียนคำว่านี่ครับ เสาห้าครับผม ห้าเก้า ท่านใดสนใจ สอบถามผมได้ครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ สี่ หก แปด สี่ ครับ นี่ครับ โชว์กล้องหน่อยครับ กำลังได้ของดี หรือว่าจะเป็นนี่ครับ เบี้ยแก้ มหาลาภปราบมารนะครับ พร้อมกล่องเดิม นี่ถ้าใครรับผมเอาอยู่ที่หกร้อยห้าสิบครับรวมส่งครับเบี้ยแก้ปลอดวิ่งดีครับ นี่ จาตะขลาดด้วยมือครับหายากครับ สร้างน้อย ปีหกห้าเป็น สมทบทุนช่วย วัด ทางชัยนาทนี่แหละครับผม ผมน่าจะจำไม่ได้ครับ นี่ครับเลข ยังเบอร์เลข เลขหกสิบหกครับ ไม่ใช่ครับ เลขหนึ่งหก หนึ่งหกสองครับผม นี่ครับ หกร้อยห้าสิบรวมส่ง หรือ นะครับมีตุ๊กแกเสียงตุ๊กแกตุ๊กแก นี่ครับจะเป็นสีผึ้งมหาเสน่ห์ครับปีหกสามหายากครับ สีผึ้งที่หลวงพ่อพัดกวนเอง กับมือครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับผม ท่านใดเก็บได้ก็เก็บนะครับใช้ค้าขายเจรจาเข้าหาผู้ใหญ่ครับ รับประกันแท้ให้ครับ ผมรับประกันแท้ให้ครับดูโค้ด นี่ครับ นะครับดูความสวยกันครับนี่ สลับนี้เอาไปห้าร้อยห้าสิบรวมส่งกันนะครับผม ช้าหมดอดนะครับเก็บไว้ได้เก็บมีอยู่สองชิ้นครับเหลืออยู่แค่นี้แล้ว ไม่ได้เหลือแค่นี้หรอกครับขายไม่ได้เลยสักชิ้นเลยครับ นี่ ไม่ใช่แบ่งแบ่งให้พี่น้องไปใช้ไม่ได้เลยครับ นี่ครับยังไงผมขอฝากช่องป๊อปปี้แป๊บไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับช่วยสนับสนุนซื้อของจะได้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปแล้วก็มีอะไรมาแบ่งปันครับของดีๆมาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องต่อไปครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องป๊อปปี้แป๊บด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม